ตื่นขึ้นมา เจอหน้าใสๆของใครบางคนในใจ จะไม่ลืมหน้าคนคนนี้คงมีอะไรที่มากมาย
โค้กซ่าทุกเบรกลุ้นรับ Samsung Galaxy Flip รุ่นล่าสุดหรือซิ่งไม่หยุดกับรถใหม่ และกว่า 3,000 รางวัลต่อสัปดาห์ ร่วมกว่า 37 ล้านบาท ซื้อโค้กแฟนต้าสไปรท์ฝาสีเหลือง กรอกรหัสใต้ฝาในไลน์ @Coca-Cola หรือร่วมกิจกรรมผ่านช่องทางอื่น วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้
ว้าว กาแฟเขาช่อง 3 in 1 สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม โอเค เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ผมใส่ใจทุกก้าวของชีวิตเสริมด้วย Ensure อาหารสูตรครบถ้วน มีโปรตีน มีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ ขอแนะนำ Ensure กลิ่นธัญพืช พร้อมใยอาหาร Ensure ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
ผิวทั้งสกปรกทั้งหมอง เช็ดออกได้เลย ครั้งแรกการนิเย่ไมเซล่าวิตามินซีที่มีวิตามินซีผสานไมเซล่าดูจับดุจแม่เหล็กช่วยขจัดสิ่งสกปรกความหมองคล้ำรู้สึกผิวดูใสทันที ใหม่การนิเย่ไมเซล่าวิตามินซีการนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
คาร์เนชั่นรีวอร์ดให้แลกให้ลุ้น
แถมคำขอบคุณจากที่หนึ่งความอร่อย
ยิ่งซื้อ ยิ่งได้แลกยิ่งซื้อ ยิ่งได้ลุ้น แค่ส่งรหัสมาที่ LINE @Carnation Thailand สะสมคะแนนได้ถึง 31 สิงหาคมนี้ ของรางวัลรวมมูลค่ากว่า 7 ล้านบาท รีบซื้อส่งเลย
ว้าว เจเล่วิตามินเยลลี่มีวิตามินซีด้วยนะ อร่อย
เจเล่วิตามินเยลลี่ อร่อยเคี้ยวสนุกมีประโยชน์ เจเล่วิตามินเยลลี่ อร่อยมีวิตามินซี
เนี่ยนะคาโบนาร่า
สำยังบูดาคาโบนาร่า ที่มีซอสเกาหลี เผ็ดซีด หอมชีส ครีมมีเข้าเส้น ไม่เลี่ยน อร่อย ฉีกวงการคาโบนาร่าสำยังบูดาคาโบนาร่า และครีมมี่คาโบนาร่า
นี่คือการปล้น
และนั่นน่ะ คือรถพี่ให้วงเงินเป็นแสนมีบัตรด้วย
ดอกแพง
ถูก 0.79%
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่เงินติดล้อไงดอก 0.79% ถึง 31 พฤษภาคม 2565
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่สิงห์บุรี เคยฟังเพลงชวนน้องแต่งงานของคุณยอดรักสลักใจไหมครับ คุณครูน้ำส้มจีรยดาโตงาม
เราเข้ามา คล้ายๆเป็นการงานบวชนะคะแล้วก็เอารูปเราเนี่ยไปเข้า
ครูโรงเรียนท่าช้างวิทยาคาร อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี นำมาดัดแปลงเป็นเพลงเชิญชวนให้ลูกศิษย์ส่งการบ้านเพื่อไม่สร้างความกดดันให้กับลูกศิษย์และโพสต์ทาง TikTok ชื่อเพลงชวนน้องส่งงานโดยคุณครูแสดงในคลิปวิดีโอด้วยตัวเอง
ทำไมน้องไม่ส่งงานจะดองอีกนานเท่าไร ดองไว้คงที่หรือไงเล่าครูหนาวใจจะคอยใครเล่านา
เนื้อร้องคุณครูน้ำส้มแปลงเองแต่ทำนองนั้นเป็นของคุณยอดรัก
ส่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านติดศูนย์ติดรอครูนั้นไม่สงสารอดเลื่อนชั้นเลยน้อง
ครูน้ำส้มบอกว่าการทวงการบ้านจากลูกศิษย์ด้วยวิธีนี้ทำให้นักเรียนมีความสนใจที่จะส่งงานการบ้านโดยไม่รู้สึกกดดันปรากฏว่าเด็กๆทยอยส่งการบ้านทุกวัน
ก็ดีพอมาเถิดน้องมาส่งงาน
คือเราตามงานจริงเพราะว่าเรา ลดการติดรอติดศูนย์ของนักเรียนนะคะหากิมมิคในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะเด็กๆก็ทยอยส่งงานมาอย่างที่เราตามค่ะ
นอกจากคลิปชวนน้องส่งงานแล้วคุณครูน้ำส้มยังส่งการ์ดเชิญให้เด็กส่งการบ้านทำเป็นจดหมายเชิญร่วมงานบวชคุณครูอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
คล้ายๆเป็นการงานบวชนะคะแล้วก็เอารูปเราเนี่ยทำรูปคล้ายๆแบบคนจะบวชอะไรเงี้ยแล้วทำการ์ดคล้ายๆการงานบวชค่ะแล้วก็ผลตอบรับก็อาจจะมีคนขำคนฮาจุดประสงค์หลักก็คือการตามงานนักเรียนแหละค่ะ
ส่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน ติดรอครูนั้นไม่สงสารอดเลื่อนชั้นเลยน้อง
ดูภาษาที่เขียนเป็นครูอารมณ์ดีมีอารมณ์ขันครับนอกลู่ต่อมาไปแพร่
ต้องดูด้วยตัวเองนะครับ
มาชมการแข่งขันที่นานๆเราจะได้ดูสักครั้งหนึ่งครับ
ลูกกอล์ฟว่ามีหรือไม่
คือการแข่งขันฟันมีดอีเน็บชิงแชมป์ประเทศไทย
พวกเราดูสนามที่เด็ด
ที่ลานตีเหล็กสลาเอกอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ถือเป็นการโชว์ทั้งมีดอีเน็บ
ไทยครั้งที่ 4ครับ
ช่างทำมีดอีเน็บ
คุณกุ้งครับ
และคนฟันมีดอีเน็บจุดประสงค์ของการจัดการแข่งขันก็เพื่อพัฒนาคุณภาพของมีดอีเน็บทั้งในเรื่องการนำมาใช้และพัฒนาคมมีดการแข่งขันเป็นการแข่งขันจับเวลาครับ
หรือช่างหยอย
ใครเสร็จก่อน
แห่ง
สมบูรณ์ที่สุดเป็นผู้ชนะเริ่มจากการใช้มีดเหน็บตัดไม้เนื้อแข็ง
ด่านไม้มี 30
เสร็จแล้วตัดเชือกครับ
อีก10
หั่น
มี
นี่เป็นการพิสูจน์ความคมครับ
ถ้าไม่ถึงพ่อเราจะไม่ให้นะครับ
เฉือนหลอดกาแฟ และฟันลูกกอล์ฟที่วิ่งลงมาจากรางแบบฟันครั้งเดียว
0 5
และสุดท้าย ฟันขวดใส่น้ำพลาสติกที่ตั้งเป็นแถวให้ขาดหมดเลยครับ
เหลือเท่าไหร่ครับ
เป็นการแข่งขันที่ตื่นตาตื่นใจผู้ชมเป็นอย่างยิ่ง
อีก
ถือเป็นงานชุมนุมยอดฝีมือในการตีมีดช่างทำมีดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองไทย เหลือเท่าไหร่ครับ เป็นการส่งเสริมทั้งอาชีพและการท่องเที่ยว นอกลู่ต่อมาไปนครศรีธรรมราช ดูกระเป๋าถือของสุภาพสตรีชุดนี้ครับสีสันสวยงามจริงๆ ถ้าแปะยี่ห้อ Hermes หรือ Gucci เข้าไว้ที่ข้างกระเป๋า ราคาน่าจะถึงแสน แต่ของที่นี่ ขาย199 บาท จนถึง500 บาทเท่านั้นทำไมขายถูกนักคำตอบก็คือเพราะทำมาจากขยะคือซองกาแฟสำเร็จรูปที่กำลังช่วยกันตัดช่วยกันล้างทำความสะอาดนี่แหละครับ นี่เป็นงานของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมพัฒนาอาชีพบ้านเขาทรายอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณสุพรรณาแก้วเถื่อนประธานกลุ่มบอกว่าบรรดาแม่บ้านเอาซองกาแฟที่เป็นขยะมาทำเป็นงานแฮนด์เมดเป็นสินค้าโอท็อป3ดาวของจังหวัดมีทั้งกระเป๋าใบเล็กๆ กระเป๋าใบใหญ่ กล่องใส่ทิชชู่ เสื่อ ทำให้บรรดาแม่บ้านซึ่งมีอาชีพหลักทำสวนยางมีรายได้เสริมอีกเดือนละกว่า 5,000 บาท ท่านใดสนใจซื้อสินค้าของกลุ่มนี้ สั่งจองได้ทางเพจเขาทรายวีดู
ที่นี่ส่วนมากก็ทำสวนยางพารา ก็เห็นชาวบ้านเนี่ยกินกาแฟทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คิดทำใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เรามาทำกันที่นี่ก็มารวมกลุ่มกันขาย
เป็นอาชีพเสริมรายได้ดีต้นทุนต่ำมาก นอกลู่สุดท้ายไปชุมพร ที่เห็นอยู่นี่เป็นโฮมสเตย์สร้างจากขยะทะเลล้วนๆเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบการท่องเที่ยวแบบผจญภัยจริงๆเนี่ยครับโฮมสเตย์ที่ว่า อยู่ในป่าโกงกางติดทะเลอำเภอสวีจังหวัดชุมพรชื่อโกโจบ้านไม้ไผ่ เจ้าของคือคุณสุริยะกมลหนูอิ่มอาชีพหลักคือออกทะเลหาปลาจับปูตกหมึกและของทะเลทุกชนิด เขาอยู่บ้านหลังนี้กับแม่2 คนบ้านที่ทำด้วยไม้ไผ่ที่เป็นขยะในทะเลทั้งสิ้น จะสังเกตเห็นว่าบ้านหลังนี้ไม่มีตะปู ไม่ได้ตอกตะปูแต่ใช้เชือกผูกมัดไม้ไผ่ไว้ด้วยกันเชือกก็เอามาจากขยะในทะเล คุณสุริยะกมลบอกว่า ความที่เป็นไม้ไผ่ ข้างในกลวงจึงตอกตะปูยึดไม่ได้ และบอกด้วยว่ามาพักที่นี่มีวิวที่งดงามมีธรรมชาติที่บริสุทธิ์ไว้บริการอย่างเต็มอิ่มจุใจ แต่ความสะดวกสบายมีไม่มากเหมือนพักโรงแรมจึงเหมาะกับคนที่ชอบท่องเที่ยวแบบผจญภัยจริงๆ ค่าที่พักคนละ200 บาทต่อคืนถ้ารวมอาหาร3มื้อเป็นอาหารซีฟู้ดล้วนๆสามารถลงไปจับเองได้ด้วยค่าอาหารบวกที่พักรวมเป็นวันละ800 บาท รายละเอียดมากกว่านี้หาอ่านได้ใน Facebook
ของพวกนี้มันใช้ได้เราเลย ประยุกต์มาทำเป็นที่พักของเราอะไอ้ไม้ไผ่เนี่ย ถ้าเราใช้ตะปู
ค่ะ
ไม่อยู่มันต้องใช้สายเชือกถึงจะอยู่ผมไม่เอาตาม รอยทะเลมั่งตามเกาะมั่งตามอ่าวมั่งข้าวเก็บในป่ากงกลางมั่งแบบนี้ครับ
นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะไหมคะพี่
ก็ติดโควิดนะฮะแต่ตอนนี้ผมเริ่มเปิดละติดโควิดผมก็ปิดยาวเลยครับคืออยากให้ทุกคนรักษาสิ่งแวดล้อมนะพี่ มันสวยงามดีฮะเราต้องพึ่งพาเขาและเขาก็ต้องพึ่งพาเรา ครับ
หมดโควิด -19 เมื่อไหร่ที่นี่ฮิตแน่นอนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่